อะไรวะ
จ่ายหรือว่าจะพูดขอโทษ
ทำไม่ได้ทั้งสองอย่าง
ทำไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับ
คือคุณโรดี้เลือกแล้วใช่ไหม
มัน ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะคุณเรนนี่ก็ขออนุญาตนะครับ
เอาไว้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 
ลบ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  เฉินรถเร็วพี่เฉิน
ฝั่งไหนนะเดี๋ยวมา
ครับพี่
ตอนนี้พี่ว่าเต่า
ไม่เขาเหมือนเขาจะเปลี่ยนสูตรอยู่
ใช่หรอ
เออเขาเปลี่ยนสูตรอยู่รอเลยรอเลย
เปลี่ยนแล้วหรอ
เออนะเขากำลังไป
กำลังไปหรอ
เออเมื่อกี้เขา
ชี้
ก็โรดี้บอกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนสูตรหลังประเทศเปลี่ยนสูตรอะไรวะหลังรีประเทศเปลี่ยนสูตรแล้วก็เข้ามาเดี๋ยวคุยอีกรอบนึงคุยเรื่องหวดเลยอะไรเงี้ย
เอาแล้วเชี่ยเยดโดบาร์บีคอนไดมอนด์โอริโอ ปีโป้โกโก้โอโจ คำคอคำคอเลขคำคอ คำพอ ไอ้บินพี่เบิร์ดแป๊บนึง
บางไม่เกี่ยวรถขึ้นรถผมอะ โอเค
ขอหน่อยอีนี้มึงสั่งมาดิ
ขอไอเฉินขอ pork chop อันนึงดิ มีปะมีใครมี pork chop ปะ
รีบข้าวจาน
โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ โทรศัพท์ใช้ไม่ได้
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรแต่กูภูมิใจ
อะไรเต็มปากเลยค่ะที่รัก
กระเป๋าอะไรภูมิใจในตัวนุ่มนิ่ม
69
วันนี้ไม่เสียแรงที่ยืนบิว ชั่วโมง
แม่งโคตรมัน
ขายกับข้าวหรือเปล่านะ69
ไม่อะไรอยากให้หนูมีด้วยไปไหนเดี๋ยวหนูวิ่งไปเปิดเลย
แปด
แล้วหนูก็บอกว่ามันไส้อะ
เธอเรียกอะไร
หนูจะบอกมันไส้อะ
พี่บ้างสวัสดีครับ
แรงเดือดของน้องๆนี่ส่งมาจากหลายๆคนหรือเปล่าวะกูงง
88แล้ว69เลยจ้ะ
มาเลยหน้าน้อง
ไหนอะแล้วไหน
88เราร้อนอะไร
ไหนอะ
ที่รักเป็นไรอ่ะ ที่รักเป็นไรอ่ะ
มีคนอื่นแล้วยังจะมาโอ้ล้อมนะกูอีก
ไม่ตอบนะ
เดต้าปืนสองบอกปะ
นอนนอกห้องไปซะ
ใครเอาเรา
เดต้าปืนสองบอกปะ
เขาซื้อผมไปแค่กระบอกเดียว
เฮ้ย ใจเย็น
แล้วเขาไป
ปล่อยมันแก่ตายไปเถอะ
สองบอก
นี่ขนาด
ไม่รู้ครับแต่ชัวร์ก็บอกหนึ่งว่าเขาซื้อผมไป
กูว่านะเราแบบ
เขาซื้อแบบตีแล้วเหรอไอ้บิลลี่
ใช่เขาซื้อแบบตีแล้ว
ใครวะ
แต่ว่าเขาก็ต้องมั่นใจ
เลนนี่เป็นคนซื้อไป
บอกแบตนี้บอกแมตช์
แล้วก็เคยคุยกับควีนเขาบอกว่า
ใครแคม เอาไปเลย300,000ดีป่ะ
ซัมเมอร์กับเดนนี่น่าจะเป็นคนถือ
ไม่แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาอย่างนี้แปลว่าเขามั่นใจนะเขาถึงกล้าชนกับเต่าเงี้ย
ไม่อยากให้
เขา
เขาสู้ได้แหละเขาแก๊งระดับเดียวกันพี่
แก๊งนี้เขามั่นใจอยู่แล้วเว้ยคือแล้วเขาดูจากจำนวนคนเขามองว่าจำนวนคนเขาเยอะกว่าเต่าเว้ย
มาเจต้ากี่คนเหรอ
18เต่า15
เฮ้ยแต่กลับไปครับของเนี่ยนะ
แต่กูก็มองว่าเต่า
แม่งโหดด้วย
เออแต่กูก็มองว่าเต่าเล่นได้
โหดสัตว์
เออเต่าแม่งโหดด้วยเหี้ย
เต่าสนับโหดสัตว์
แม่งตีแซ่ลีกระจายเลย
แก๊งนี้ไม้เยอะ
ไม่มีเงินครับ
ไหนจริงเหรอใช่เหรอดิแพท
ฮะ
ใช่เหรอไม้เยอะเหรอ
มึงเดินหนีกู
แก๊งมาเจนต้านะไม้เยอะ
ไหนเราพูดอีอีดิอีอีเอาดิเอาพูดดิ
กูสั่งข้าวดีกว่า
ดูว่าโกหกว่าเดี๋ยวเราพูดดิ
อี
อี
เออไม่โกหก
อีอี
เออไม่โกหกถ้างี้ไม่โกหก
เฮ้ย
พิสูจน์เหี้ย
ใช่เหรอวะเออ
ระวังระวังบังหายนะ
เจ๊จะลงไปสัตว์
พูดอย่าง
อะไรเป็นเหี้ยอะไร
ระวังหายนะ
เออไอ้เหี้ยเด็กมึงไงสัตว์เราบอกเลิกกันแล้วพี่เหรอ
ห่วง
เลิกกันแล้วแต่เป็น feel ผัวเมียทำไมหรอ
ท่านอาจารย์เฉิน ท่านจะมี2-1ให้เห็นอีกไหมครับ
โอ้ยพอแล้ว อย่ามีบ่อยเลยเอาวันนั้นพลาดอะมันเอากูหมดตัวแน่เงินเยอะด้วย
ไม่ดูแล้วสวยจริงนะผมมองอยู่ผมชอบมากจริง ประกาศใบเหลืองฮะ
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวไปแล้ว ปังเรื่อง
ไอเรือมีไอเรือเหลืองติดแล้วไม่เหรอ
ไม่ใครบอกกูว่าไม่โดน
คุณเรืองเป็นไรอ่ะ
อ๋อแบบนี้
ไอที่มัน cancel น่ะเหรอ
กันเยอะเลยนะ
ทำให้ดูนะขออนุญาตนะ
ที่สไลด์อะเหรอ
อย่าท
ว้าว
เพิ่งรู้เนี่ยอย่าสรรหาทำ
ไม่แต่ไปทำให้มันเกิดประโยชน์หรือเปล่ามันเลยโดนอ่ะ
เคยจะทำด้วย
ใช่ใช่เนื่องจากใช้แบบเพื่อประโยชน์เนี่ย
ไอ้เหี้ยเกียร์หาสูตรอะไรมาบักทุกสูตร
ไหนแล้วใครบอกว่าทำได้ดีแล้วไม่ทำกัน
เราเคยเกือบทำแล้วนะอีนะ
กูทุกวันเลยอ่ะแม่งเคเกือบ
ครับนะ
กูรู้วิธีพักผ่อนกูละ
ทำไมครับนะ
เอาเหลืองอีกใบหนึ่ง
เอาเหลืองใบหนึ่ง
โหดนะ กูจะได้เป็นลิง
นะ
3 เดือน
ถ้างั้นผมโหจะไม่อยากเห็นอย่างนั้นเลยอะแต่ถ้าน้าเจ้างั้นจริงนะโอนมรดกให้เกิดได้ไหม
เต่าวิ่งมาหนึ่ง
ฮะ
ใส่สูตรแล้ว
มาแล้ว
เป็นกูเปิดแล้วเนี่ยเต่าอยู่แก๊งเดียวอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่เขาขอคุยก่อน
รถไหล
รถไหลเหรอ
รถไหล
เฮียอันนี้อยู่ฝั่งแก๊งนี้จริงๆนะ
เขาแฟนเขา
ครับ
เจ๊คุยกันสองคนไหมขอคุยสองคนไม่เอาคนอื่นครับ ขอสองคน
นี่ไม่ใช่โรดี้นี่ไม่ใช่โรดี้ไม่ใช่โรดี้รอโรดี้
รอโรดี้เหรอ
อันนี้สาหร่ายนะ อันนี้ชื่อสาหร่ายนะ
อ๋อ เอาคุยสองคนไม่เอาคนอื่นนะเจ๊
เชิญ
ไปเรียงไป
ถ้าเป็นมึงอ่ะ
เรียงเบอร์
มึงจะควักตอนคุยวะ
กูแทงตั้งแต่ยังไม่คุยได้ไอ้เหี้ย
ไม่เขาบอก
มึงอยากเล่นใจขาดกูอยากเล่น
ออกนะ
พี่ของแค่นี้จิ๊บ
ไอ้เหี้ยเขาขอคุยสองคนมาตั้งนานแล้ว
ถ้ามีเรื่องพวกเนี้ยกูไม่ทำให้พวกมึงผิดหวังหรอก
ทุกรอบ
ที่ไอออกไปไกลๆดิรถไหล
ไม่มีไหลอะมึงไม่ได้ขับ
แต่กูว่าโรดี้ไม่แพ้ว่ะ
ผมว่าโรดี้ไม่
สั่งข้าวนะแพลว
หัวหน้าแก๊งเขา
แต่ตอนวอลไม่แน่
ถ้าผมตุยใช่ไหมแล้วเข้าศพ
เนี่ยเชฟมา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 
โคตรชอบ
ข้าวหนูค่ะหนูสั่งข้าว
กูพนันว่าโรดี้ไม่เอา50,000ใครรับ
นะเดี๋ยวหนูไปจบตังก้อน
ว่าตี50,000มา
กูว่าเขาเอา
คุยอะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้บางกูจับกับมึง50,000เพื่อน
โอเค
เธอว่าแก๊งเต่าเอา
ใจเย็นครับพี่
ตีแน่นอน100%
กูว่าแก๊งเต่าไม่ตี
กูว่าแก๊งเต่าตี
รอดู
เชื่อกูดิถ้าเขาคิดแบบคน
เรียบร้อย
มีสมองนิดนึงนะเว้ย
เอ้ย
เงินเท่าไหร่คะ
เนื่องจาก
ถ้าเขาคิดแบบ
ทำร้ายเชฟ
คนมีไอ้บุญเรืองเหรอ
เออดีไปแล้ว
ไม่ถ้าเขาคิดดีๆนะเว้ยมึงคิดดูนะเว้ยว่าเขาอะลงเฟส3ไปอะโอกาสที่เขาจะไม่ได้อะไรเลยอะมีเยอะนะเว้ย
ลองคิดดูนะ
แต่ถ้าเขาตีอะแก๊งเนี่ย
เปิดตอนนี้
โอกาสเขาได้อะมี
แต่มึงฟังนะไอ้ที่มึงคิดมาทั้งหมดอะโรดี้จีบคนในมาเจนต้าจบไหม
เอาจริงเหรอ
มึงรู้ได้ไง
เดากันสองคน
เรียบร้อยค่ะ
กูเดากูไม่ได้เดากูไม่ได้เดา
นี่เขาบอกเขาไม่จีบ
กูเพิ่มมาเพิ่มอีกว่าไม่จีบอีก50,000มา
พี่
เห็นไหมอ้าว
เฮียเขาพูดขนาดนี้ได้ไอ้เฮีย
50,000อะ
เอางี้เสร็จกูแล้วนะเสร็จกูแล้วนะ50,000
ข้าวผัดเลยไม่ใช่หรอ
แต่ข้าเหลือเฮีย
เออว่ะผมยังไม่ได้ข้าวผัดเลยว่ะ
กระเป๋า18นี่ครับครบแล้ว
อุ้ยขอหน่อย
ครับ
ทำอะไรกัน
เอ็มกระเป๋าสอง
ไอ้เฉินจ่ายผัวเก่ากูดิ50,000
เอาข้าวผัดจะปะ
จ่ายค่าเฮียอะไรยังไม่พนันกับมันเลย
เอามา
ได้
ไปสั่งให้หน่อย
ได้นะรอนี่แป๊บ
แต่กูว่าคนที่จีบ
เจ๊ เจ๊ทวงตังค์เหมือนได้อะ
แต่กูคนที่จีบโรดี้ไม่จีบแต่กูไอเนี่ยจะจีบ
แต่มึงอะเคยคุยไอ้เฉินคุยอยู่ดิคุยอยู่ปะ
ใช่พี่เฉินเคยเขาคุยไปเรื่อยครับทุกวันนี้
ทุกคนเหรอใครก็ได้เหรอ
ใช่เขาคุยไปเรื่อย
ไม่ได้หาเอาหมดเหรอ
ล่าสุดคุยกับกำแพงงง
ครับนะ
ไอ้บัง
แล้วมันหัวมึงนี่
เอาเบอร์นอนๆมาหน่อยดิ
เบอร์นุ่มนิ่มเหรอครับ
เออ
ไฟ
ไม่มีสายไฟนะ
มีนี่เดี๋ยวพี่มา
เฮียตบกันแยกตีโคตรเท่
อุ้ยตำรวจไม่มีด้วยตีกันมัน
49688ครับ
ใช่เหรอนี่ตีกันแย่ตีไม่ใช่นี่นุ่มนิ่มบอกว่าเขาแซะมาหลายเรื่องแล้วนี่หลายคนนี่
ก็แซะเรื่องติ๊บก่อนไง
เริ่มจากเรื่องตีบเหรอ
เรื่องผู้ชายเหรอ
ก็ทำไมอ่ะน้องชามเขาเด็กเก่าไอ้ตีบอะแล้วตีบกลับไปคุยกันนุ่มนิ่มอะ
เฮีย
อุ้ย
เฮ้ย49688เหรอไอ้บางมึงให้เบอร์มั่วปะเนี่ย
เดี๋ยวหนู ดูให้บางเหม่อเดี๋ยวหนูดูให้
คือขนมจะหมดห่อแล้วไม่เตือนเลย
โอ้โหน่าติดคิวอ่ะน่าพวกไม่มีงบ
โอ้โหพูดกับเขาอย่างนี้
นั่นไงไมต้าเดินไปคุยแล้วนะ
แล้วมันผัวเมียกัน
คนเขาจีบกันไอสัตว์เมื่อกี้เขาจีบกันไม่ยินเหรอ
บอกเขาไม่ได้จีบ
นี่แหละคือเหตุผลที่เขาจะไม่ตี
เขาบอกเขาไม่ได้จีบ
ก็เหมือนไอ้บางกับน้องจีนอ่ะ
ใครอีกอะ
จีนไหนวะ
ชื่อใครมาอีกอะ
จีนมาเจนต้าเหรอ
เออ
อีนี้ว่าไงอีนี้ว่าไง
มีอะไรเปล่าไม่พอใจก็มาเลย
แล้วไงก็คุยไปดิถ้ามึงแน่จริงมึงก็คุยดิสัตว์
เพื่อนกูเฟี้ยวนั่นน่ะไอ้บาง
เฟี้ยวคุยดิ
เป็นเมียเก่าเป็นอะไรเนี่ย
ก็คุยอยู่ไงก็คุยอยู่
เหี้ย
เลิกกันไปแล้วอย่ามาตอแย
กูไม่ได้ตอแยสัตว์
เลิกกันแล้วอย่ามาตอแยพอเห็นเพื่อนกูหล่อหน่อยนะมาเป็น เรากูลงเล่นแม่งเลยป่ะเอาป่ะบัง
ควายมึงคุย
จะกระทืบมึงเลยสัตว์
มึงปากดีเหรอด่าเพื่อนกูเหรอปัดด่ากูไม่ว่าอย่าด่าเพื่อนกู
จะเรียกนะ
ดังเอาไง
กูด่ามึงคู่ไอ้เหี้ย
ไอ้บางกูลงไปย่ำแม่งได้ตัดอุ้ย
สัตว์ชอบ
มึงด่าเพื่อนกูเหรอ
สัตว์
ได้ค่ะ
สัตว์เฮ้ยมึงด่ากูได้อย่าด่าเพื่อนกู
ที่มันเลิก
เอาไง
เพราะมึง
ก็ให้แกสมควร
เหี้ยมึง
เอาเด็เอาเด็มึงลองด่าเพื่อนกูเด็นิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นอ่ะเอาเด็
เอ็กจังวะไอ้สัตว์
กูได้ยินได้สัตว์ด่ากูได้อย่าด่าเพื่อนกูเปิดประตูดิ
เล่นควยอะไรสัตว์
เอา
มึงด่าอะไร
กูด่ามึงอะ
ไม่เป็นไร
จะตีกันไหมเนี่ย
50,000นะครับเพื่อนรัก
50,000 50,000
คุยใครวะเฮ้ยคุยใคร
50,000เว้ยก้อนนี้
เขาจะคุยกันหรือยังวะ
โรดี้ไม่มาเลย
ก็หนาบอกเขาไม่มีทุนทรัพย์ไอสัตว์รอก่อนดิ
เจ็บตูดปู
ไม่ใช่แค่เราที่รอนะ
เจ็บตูด
ดูฝั่งนู้นดิ
เจ็บตูด
มึงทำอะไร
นี่ไงโรดี้มาแล้วเนี่ย
มึงทำอะไรบัง
เอาเบอร์หูปัก
คุณแก้วไม่อยู่
เที่ยวแล้วตีไหมอย่างนี้ไอ้เฉินไอ้เฉิน
อะไรนะอะไรนะ
ชุดมาขนาดนี้ตีไหม
แต่มาคุยแต่มาคุยแต่มาคุย
แต่กูว่าตี
เออต้องตีอยู่แล้วดู
รับรองว่าซิ่ง
เราตี
ถ้าแมตช์แรกเต่ามีแค่นี้เต่าน่าจะล้มอยู่
ตัวที่เขาเปลี่ยนรถสีเดียวกูเลยว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยงั้นโรดี้คงไม่ตีแล้วล่ะ
เฮ้ยแพทไอแพทไอแพท
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตีป่ะตีป่ะ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
เห็นไหม
ไอ้บางก็
มึงเตรียมจ่ายเงินผัวเก่ากูเลย
ขึ้นรถก่อน
นี่เชี่ยเขาออกมาจากในป่าทีละคนทีละคน
แมตช์แรก แพ้แค่แมตช์แรกเท่านั้นแหละมึงเชื่อกูดิ
ไอ้บางขอผ่อนจ่ายเดือนละ5,000ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเพื่อนพนัน
ไม่ก็ผ่อนจ่ายไงเราเสีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผ่อนไม่เอา
5,000 10 เดือน
ถ้ากลับพรุ่งนี้มึงก็คือกู400,000นะถ้ามึงเสีย
ก็เฮียได้ตัด
หน่อยดิตังค์กูติดลบจ่ายให้หน่อย
ผมว่าชนะมาเรื่อยๆเลย
เอาแน่มึงเชื่อกูดิเอาแน่ไม่รอด
งานนี้ไม่คุย
ไปใต้พักปืนเลยวะ
โอเค
ฮะไม่เหรอ
นี่มาอีกคนนึงแล้วทำไมอ่ะเอาดิมึงว่าเขาเอาปะล่ะมึงว่าเขาเอาปะล่ะ
ยังไม่ไรอ่ะยังไม่ไรอ่ะ
ไม่ค่อยออกนอกหน้านะมึง
แต่กูว่าตี100%เพราะว่าไอฮิรุมาแล้วเว้ย
ตีละ
มึงสังเกตแก๊งเต่าถ้า story ถ้าไม่ตีไอฮิรุจะไม่โผล่มาแต่ไอ้นี่ไอฮิรุมาคือตี
เขาเอากูบอกแค่นี้ว่าเขาเอา
ตัวสตอ ตัว story เหรอตัว story เหรอ
ตัว story 100%เอาแน่นอน
อันนี้วิ่งไปเปิดไปเนี่ยวิ่งไปเปิดไปเนี่ย
รถไหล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 ไปไกลดิ
คือว่าเนี่ยมีอยู่สองอย่างให้คุณเลือกคุณจะจ่าย100,000ก็จบหรือนะนี่ใช้ข้อหรือนะ
ครับ
หรือให้คนที่ทำอ่ะมาขอโทษคนที่โดนแทง
แบบมีคนอื่นได้ไหมอ่ะแบบมีคนอื่นได้ไหมอ่ะอยาก
เออมันไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ ในนี่ให้เลือก
ต้องชาเป็นอะไรวะ
จ่ายหรือว่าจะพูดขอโทษ
ทำไม่ได้ทั้งสองอย่าง
ทำไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับ
คือคุณโรดี้เลือกแล้วใช่ไหม
มันต้องอย่างนั้นอ่ะคุณเรนนี่ก็ขออนุญาตนะครับ
เอาไว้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 
ลบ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 
เฮียกูเชื่อเขาว่าทำไม่ได้ทั้งสองอย่างว่ะไอ้เฮีย
มีขออนุญาตด้วยอ่ะมีขออนุญาตด้วย
เสียโคตรนี่เลยอ่ะแต่ก่อนนะเพื่อน50,000นะ
เออโอเคเพื่อน5,000 10 เดือนอุ้ยเอาเลยน็อกหนึ่งเอาเลย
ไอ้ปลาเอาไอ้ปลาเอาข้างหลังข้างหลังเยอะ
สนับเข้ากู
ลองพนันต่อปะว่ามันต้าชนะ50,000
ไม่เอาไม่เล่นแล้วเล่นที่ไหนบ่อยๆอ่ะแต่พนันที่ไหนเล่นเอา
เอาแล้วลูกหลงเอาแล้วลูกหลงลูกหลง
ยังเหลือจี๊ดจี๊ดยังเหลือ ชี้ไปดิกูอีก
เอา
สาวสาว
ซาร่ายังไม่หมดนะอย่าแย่งกันเข้า
เอาแล้ว
อุ้มเลยเหรองานแรกอุ้มเลยเหรอ
ไป
พี่อุ้มเลยว่ะ
น่าจะอุ้มทิ้งแต่มั้ง น่าจะอุ้มทิ้งว่ะ
เชี่ยวแล้ว
เฮ้ยแต่เวลาผู้หญิงเขาตีกันนะเวลาในแบบที่กูเคยดูคลิปนะ เขาต้องฉีกเสื้อกันไม่ใช่เหรอวะ
เออใช่ปะ
อันนี้ไม่ฉีกกันดิ
ฉันต้องยอมปล่อยเธอ ผมขี้กะแล้วเมื่อกี้กะอุ้มแล้วเมื่อกี้ผมบ้านี่
แม่งมันว่ะพี่
โคตรมันเลยเนาะ
มันน่าจะมีแบบ
ปน
เราแก
ล้งบ้าปะเอาปะเราแกล้งบ้าปะ
ไอ้เดี๋ยวไปรีบ
เราลงรถกับ4 คนนะเราวิ่งไปใส่คนที่ยืนฝั่งข้ามหมดเลยเอาปะ
ไม่ไอ้พี่เดี๋ยวก่อน
ไอ้ขึ้นมากเลยกูอยู่ที่เดิมมันตีเละ
ไอ้เฉินก็ตั้งก่อนเพื่อน
เลย
อะไรเพื่อน
ก็ตั้งก่อน50,000
ตังเหรอ
เดี๋ยวจ่ายเพื่อนพวกนี้ไม่ทีเดียว
ไม่
แอบอยู่หลังเสา
เออพวกนี้จ่ายทีเดียว
โอเคโอเค
เอาไงต้องตามไปดูที่โรงพยาบาลไหมสถานการณ์
พี่เที่ยวนี่ไป
เขาจะตัดซับกันก่อนเฟนเลยเหรอ
รถไม่มีวะเฮีย
ใช่เหรอไม่มีเลย
คนมันเดือดเว้ยน้อง
อันนี้จะแสดงว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้ใช้ปืนเลยนี่หว่า
ไม่ใช่
เขามีคนเยอะเขาไม่ได้ใช้ปืนเลย
เฮ้ยตำรวจไม่พอจบแคปอุ้มดิอุ้มดิ
ไปเบิกรถ
บอกเลยระเบิดคืนที่ปืนหายกู confirm
เดี๋ยวก่อน
เอาไอ้เหี้ยตำรวจจะไม่พอจบแคปบอกอุ้มปืนหายนะ
ครับ
จริง จริงปืนหายเลยนะทำไปเล่นไปตำรวจไม่มีอ่ะ กูบอกเลยมีร้องไห้อ่ะ
เราเพื่อนไว้เชื่อมเลย
แพทดีแพทเรียกหน่อยดิเรียกแพทเรียกหน่อยดิไปต่อไปให้ตรงรถอะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับคุณจิตดีตอน
บิวขึ้นนี่พิ้วเลยนะ อุ้มปืนหายแล้วขอ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังบินถอยหลัง โอ้โหกูบอกให้พี่บอกให้ถ้าปืนหายอะพี่ว่าเขาขอจบเลย
ระวังระวังเขาเพิ่งนอนเดี๋ยวชนเขาไอ้สัตว์
เดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดนครับ
เมื่อกี้มึงเห็นคนนี้พูดว่า ไปงานแล้วตำรวจไม่พอ ตำรวจน่าจะไม่ถึงมั้งครับ
ตำรวจไม่ถึง5 คนนะ
ตำรวจไม่ถึง5 คนนะ
เต่าสู้ๆฮะ
มึงกำลังจะเสี่ยม
ไม่ได้เสียบแต่หมายถึงว่าเอ้าถ้าเกิดสมมติว่าเขามาขนาดนี้แล้วอ่ะแล้วเขามีทรัพยากรอ่ะถ้าต้องการจะให้มันยุติไวอ่ะ ให้เขาเสียของมากที่สุดอ่ะก็ต้องแบบนี้แหละ
จุ่มเจอปืนก็อุ้มเลย
ไม่เพราะว่าปัญหาคือไอ้นี่ด้วยเขาไอ้นี่ด้วยตำรวจมันมีแค่ยังไม่ถึง5 คนอ่ะมันอย่างน้อยมันอุ้มมันหายแน่หายแน่
อันนี้ไม่
confirm
ดูตำรวจใช่ไหมเท่าอุ้ม
ดูแค่หมอ
ดูแค่หมอครับ
หมอกี่คน
ว่าไง
หมอห้าครับ
หมอห้าเหรอ
อะไร
หมอห้า
เนี่ยหมอ
หมอหกคน
เห็นว่านีออนไก่นีออนกับอ๋อนีออนว่างนี่
แล้วแต่พี่โรดี้ตัดสินใจเลยค่ะ
ไม่ชอบ
คือแบบว่าคือแบบบอกเปิดไม่ดูน้องเลยว่าน้องไปนอนโรงพยาบาล
อะไร
ก็ข้อเสนอเขาอะ
ข้อเสนอหนูไปนอนโรงพยาบาลอยู่
มีขอโทษกับจ่ายเงินน่ะเราจะเอาอะไรอะ
ครับไม่รับคำขอโทษนะ
บอกว่าอะไร
โรดี้ผมถามมาดิ
ครับ
ทำไมเขาถึงมั่นใจว่าโรดี้จะต้องจ่ายเงินเขาอะ
ไม่หรอกครับในความคิดผมอะเขาพยายามที่จะเรียกน้อยที่สุดเพื่อให้ผมยอมแล้วให้มันจบเขาก็
100,000เนี่ยนะ
เขาต้องการที่จะเรียกเหมือนกันใช่ครับ แต่ว่า
ไม่แล้วทำไมถึงต้องจ่ายอ่ะไม่เข้าใจ
ด้วยความที่มันเป็นน้องผมมันเป็นคนไปแทงเปิดด้วยมั้ง
อ๋อคือเราเป็นคนเริ่มเหรอ
ใช่ใช่ครับน้องผมมันเป็นคนเปิด
เขาเป็นคนเริ่มแซะนะเขาเป็นคนเริ่มแซะนะ
นั่นแหละครับมันนั่นแหละสุดท้ายครับแซะกันไปแซะกันมาใครเป็นคนเปิดผมก็มองว่านั่นแหละมันก็ต้องรับผิดชอบแต่ว่าสุดท้ายผมก็นั่นแหละยอมไม่ได้
ผมเลยงงว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกโรดี้100,000เลยงงว่าเขาคิดว่าแบบโมเลนจะไม่สู้หรือเปล่าหรือไงถึงแบบว่าเรียกขอเรียกแสน
ผมมองว่าเขาคงจะว่าเรียกต่ำๆเพื่อให้แบบ
เฮ้ยน้องโดนน้องโดน
ไม่แต่หมายถึงเฮ้ย
เขาเปิดอุ้ยเอา
เขาเปิดเว้ยเอาดิอุ้ยเอาแล้ว
หน้าโรงพยาบาลมึงเขาเปิดหน้าโรงพยาบาล
เออกูรู้เหี้ยพวกชายบุง
ไอ้เหี้ยเขาเปิดหน้าโรงพยาบาล
ขึ้นอยู่ข้างบน
กูรู้กูเห็นไม่ต้องบอก
รู้ไปนัวโคตรมันเลยดูดิ
ไม่กูเปิดแต่อย่าให้ปานินต่อยปานินต่อยโคตรเก่ง
รอบนี้มาจนต้าล้มว่ะ
ปานินต่อยโคตรเก่งกูบอกเลย
อย่าขโมยรถอย่าขโมยรถเด้อให้ลงรถเลยลงรถเลยลงรถเลยลงรถอย่าขโมยรถเด้อ
อย่ากูบอกแล้วว่าเขามาเต่ามา
ลงรถเลยลงรถเลย
เราทำอะไรได้
เฮ้ยเหี้ยเต่ามาว่ะ
กูบอกแล้วถ้าเต่ามาครบอ่ะนี่ขนาดเต่าก็ยังไม่ครบนะไอ้เหี้ยเหลือโอ้โหเหี้ย53อ่ะมึงอุ้ยไม้มาเต็มเลย
ไม่พี่เดี๋ยวโดนลูกหลงไม่เอาเอาแค่อย่าให้เขา
จุ๊จูจู
อุ้ยจุกว่ะ
แล้วอย่าให้เขาวิ่ง
เอาไงเอาไงนี่นุ่มนิ่มแท็กเล่นน้องอุ้ยปาดไปหนึ่งเอาอีก
เฮ้ยโด
เอา
โคตรผิวเลย
2 2 2 2
เดี๋ยวมันตรงนี้ไม่เกี่ยวครับ
3 2 3 2 3ไอ้เหี้ยไหนวะไอ้เหี้ยขวาไม่ได้ดู
เอ้าตีกันเอง
ว้าวว้าว
เอ้าตีกันเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดเอาดิ
กูยิงตำรวจให้
หมด
บางทีเอาเรากำลังมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราอะไรเนี่ยเราเป็นอะไร
กินแกงตี
อินไม่หน่อย
แกงตีเอออินไปหน่อย
ไอ้เฉินมึงจ่ายเงินในบางยังอ่ะ50,000อ่ะ
ไอพอไอพอไอพอ
แล้วทำยังไงอะเนี่ยเขาตีกันเต็มแล้ววะ
ไอพอมึงอีกแล้วเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่มีคนแจ้งพี่
ไม่มาทำไมอ่ะ
มึงอีกแล้วเหรอวะ
เออพี่พูดไปเหอะผมไม่ฟังพวกพี่แล้ววะแม่งทำอะไรก็ไม่เคยได้ ดังใจ
เว้ยโจ๊กเว้ยโจ๊ก
แล้วผมต้องจับใครอะ
ไอพอมึงอีกแล้วเหรอวะ
เลย แล้วผมต้องจับใครอ่ะ
ไหนอะพี่อยู่ไหน
เอ้ยอีกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยพออีกแล้ว
โอ้โหผมมาสุดท้ายเลย พี่ไม่
มึงมาทำไมวะ
พี่ไม่โทษมาคนแรกว่าผมมา
ไอ้เหี้ยเสียชื่อว่ะมึงเป็นคนในแก๊งมาก่อนนะเว้ย
แก๊งใคร
มึงเคยอยู่หลงไหลมึงคือหัวหน้าแก๊ง
พี่อย่าพูดชื่อหลงไหลนะ
มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะ
อย่าพูดชื่อหลงไหลได้ไหมตอนนี้มันมีแต่
ไอ้หลงผิดหวังตัวมึงบอกให้ กูเสียใจเว้ย
เออทำไมมึงไม่ดูแก๊งหลงไหลดีๆวะ มึงทำให้แก๊งหลงไหลหลายๆชื่อได้ไงวะ
ถูก
แต่ก่อนมึงขายยากับพี่เป็น100 เมตรขับมอเตอร์ไซค์ลืมเหรอ
ถูก
ไอ้นี่ก็เป็นอะไรกับขายยาเป็นเอเย่นเหรอพูดเรื่องขายยาอยู่นั่น
มึงเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมึงเคยเป็นโจรมา
บังไอ้ยอมพี่บังบัง
วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรคะคุณตำรวจเอาใครเอาคนในโรงพยาบาล
ตลอประกาศไปตั้งแต่แรกแล้วว่าจะตีหน้าโรงพยาบาลถ้าเกิดว่าตีหน้าโรงพยาบาลสลบก็เอาไปสอนอเลย
ครับสภาสั่งมาครับ มีอะไรสงสัยถามสภาเลย
เอาไปส่งเอาไปส่ง
พี่ได้ยินไหม
มันไม่เกี่ยวไม่เห็นแต่
มึงเข้าไปเอาในโรงพยาบาลสิพี่เดี๋ยวเขาตีกันในโรงพยาบาลเข้าไปเอาสิ
นะสั่งมาครับ
ไอ้พ่อทำงานดิไอ้พ่อ
เมื่อกี้ยังด่ากูอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้หมอพาไปแล้วถามเลย
เสียเวลาไปบอกเตือนไปตั้งแต่แรกเลยว่าตีหน้าโรงพยาบาล
เหี้ยวะตำรวจเอาจริงด้วยแล้วเผือกมาแค่นั้นอ่ะ
เจ็บทั้งคู่
แล้วที่พี่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ผลละบอกให้
ใช่แล้ว